วันนี้เรามาเรียนรู้ประโยคง่ายๆ เอาไว้ถามทางกันค่ะ โดยในคลิปนี้นะคะ ครูออเตรียมไว้ให้ เก้า แพทเทิร์นด้วยกันค่ะ และคำศัพท์สถานที่ใดๆนะคะ ครูออก็ทำคลิปแยกไว้ให้แล้วนะคะ ทุกคนคลิกตรงลิงก์ด้านบนได้เลยนะคะ หลังจากที่ทุกคนศึกษาแพทเทิร์นต่างๆแล้วนะคะ ในช่วงท้ายคลิปก็จะมีแบบฝึกให้ทุกคนฝึกพูดด้วยค่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ
Excuse me, how do I get to seven eleven? Excuse me, how do I get to seven eleven?
Excuse me, how do I get to seven eleven? ประโยคนี้นะคะก็จะแปลว่า ขอโทษนะคะ ฉันจะไป เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ยังไงนั่นเองค่ะ คำว่า excuse me เนี่ยนะคะ ก็แปลว่าขอโทษค่ะ แต่เป็นการขอโทษในกรณีที่เราไปขัดจังหวะใครสักคนหนึ่งนะคะ ส่วนประโยคที่บอกว่า how do I get to แล้วตามด้วยสถานที่เนี่ยนะคะ ก็เป็นแพทเทิร์นในการถามทางนั่นเองค่ะ อยากไปที่ไหนก็แค่เปลี่ยนสถานที่นะคะ ในวงเล็บสีเหลืองค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ Excuse me, how do I get to the airport? ขอโทษนะคะ ฉันจะไปสนามบินได้ยังไงนั่นเองค่ะ
Can you show me the way to seven eleven? Can you show me the way to seven eleven?
Can you show me the way to seven eleven? ประโยคนี้นะคะก็จะแปลว่า ช่วยบอกทางไป เซเว่น อีเลฟเว่น ให้หน่อยได้ไหมนั่นเองค่ะ ซึ่งแพทเทิร์นนี้นะคะก็จะเป็น Can you show me the way to นะคะ แล้วก็ตามด้วยสถานที่นะคะ อย่างเช่น Can you show me the way to the market? แบบนี้เป็นต้นค่ะ
Where is the nearest seven eleven? Where is the nearest seven eleven?
Where is the nearest seven eleven? ส่วนประโยคนี้ค่ะก็จะแปลว่า เซเว่น อีเลฟเว่น ที่ใกล้ที่สุดเนี่ยอยู่ตรงไหนนั่นเองนะคะ ซึ่งคำว่าใกล้ที่สุดก็คือคำว่า the nearest นั่นเองค่ะ สมมุติว่าเราไม่สบายนะคะ แล้วก็อยากไปร้านขายยาที่ใกล้ที่สุดนะคะ เราก็อาจจะถามได้ว่า Where is the nearest pharmacy? แบบนี้ก็ได้ค่ะ
Is there seven eleven near here? Is there seven eleven near here?
Is there seven eleven near here? ประโยคนี้นะคะก็จะแปลว่ามี เซเว่น อีเลฟเว่น ใกล้ๆแถวนี้ไหมนั่นเองค่ะ คำว่า near here นะคะก็จะแปลว่าใกล้ๆแถวนี้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกแพทเทิร์นหนึ่งง่ายๆที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้เลยค่ะ
How do I get to seven eleven from here? How do I get to seven eleven from here?
How do I get to seven eleven from here? ส่วนประโยคนี้ค่ะก็จะแปลว่า จากตรงนี้เนี่ยฉันจะไป เซเว่น อีเลฟเว่น ได้ยังไงนั่นเองค่ะ จริงๆมันก็จะเหมือนประโยคแรกนั่นเองค่ะทุกคนเพียงแต่ว่าเราเพิ่มความชัดเจนไปด้วยคำว่า from here ซึ่งแปลว่าจากตรงนี้นั่นเองนะคะ
Which way should I go to seven eleven? Which way should I go to seven eleven?
Which way should I go to seven eleven? ส่วนประโยคนี้นะคะก็จะแปลว่าถ้าจะไป เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยนะคะ ฉันควรไปทางไหนดีนั่นเองนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าทุกคนอยากไปที่ไหนหรือว่าต้องการจะถามทางไปที่ไหนก็แค่เปลี่ยนสถานที่ในวงเล็บสีเหลืองได้เลยค่ะ
Where is the closest seven eleven? Where is the closest seven eleven?
Where is the closest seven eleven? ประโยคนี้ก็จะคล้ายๆประโยคที่บอกว่า Where is the nearest seven eleven นั่นเองค่ะ ซึ่งก็แปลได้ว่า เซเว่น อีเลฟเว่น ที่ใกล้ที่สุดอยู่ตรงไหนนั่นเองนะคะ คำว่า closest กับ nearest มีความหมายเหมือนกันนะคะ แปลว่าใกล้ที่สุดค่ะ
Is it far to walk to the seven eleven? Is it far to walk to the seven eleven?
Is it far to walk to the seven eleven? ส่วนประโยคนี้ค่ะก็จะแปลว่าถ้าฉันจะเดินไปที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยนะคะ มันไกลไหมนั่นเองค่ะ ซึ่งประโยคนี้นะคะก็เอาไว้ถามเวลาที่เราอยากจะเดินไปนั่นเองนะคะ ซึ่งแพทเทิร์นประโยคนะคะก็จะเป็น Is it far to walk to นะคะ แล้วก็ตามด้วยสถานที่นั่นเองค่ะ สมมุติว่าเราอยากรู้ว่าถ้าเดินไปสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินเนี่ยมันไกลไหมนะคะ เราอาจจะถามได้ว่า Is it far to walk to the subway? Is it far to walk to the subway? แบบนี้ก็ได้ค่ะ
Which exit should I take to get to seven eleven? Which exit should I take to get to seven eleven?
Which exit should I take to get to seven eleven? ประโยคนี้นะคะก็จะแปลว่าฉันต้องออกทางออกไหนนะคะ เพื่อที่จะไป เซเว่น อีเลฟเว่น นั่นเองนะคะ อันนี้นะคะก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่ทุกคนอยู่ตามสถานีรถไฟฟ้าต่างๆ หรือว่าอาจจะเป็นสถานที่อะไรก็ได้ที่มันมีทางออกหลายๆทางค่ะ ยังไงก็ลองเอาไปปรับเปลี่ยนใช้ดูค่ะ
Excuse me, how do I get to seven eleven? Excuse me, how do I get to seven eleven?
Can you show me the way to seven eleven? Can you show me the way to seven eleven? Where is the nearest seven eleven? Where is the nearest seven eleven? Is there seven eleven near here? Is there seven eleven near here? How do I get to seven eleven from here? How do I get to seven eleven from here? Which way should I go to seven eleven? Which way should I go to seven eleven? Where is the closest seven eleven? Where is the closest seven eleven? Is it far to walk to the seven eleven? Is it far to walk to the seven eleven? Which exit should I take to get to seven eleven? Which exit should I take to get to seven eleven?